ภายใต้การบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รัฐบาลและคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีความมุ่งมั่นในการดูแลคนไทยกว่า 47 ล้านคนให้เข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพพร้อมยกระดับหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า ขับเคลื่อน 30 บาทรักษาทุกที่ เพิ่มทางเลือกในการรับบริการสำหรับอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ลดภาระงานของผู้ให้บริการ และหน่วยบริการได้รับการชดเชยค่าบริการที่รวดเร็ว ซึ่งเป็นความท้าทายอย่างมากในการบริหารจัดการของคณะกรรมการและสปสช.เพื่อคนไทยสุขภาพดีทั่วหน้า ภายใต้กำกับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทิน ในปีงบประมาณ 2567 ได้รับจัดสรรงบกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ 217,000 ล้านบาท แบ่งเป็นงบบริการทางการแพทย์เหมาจ่ายรายหัว 165,000 ล้านบาท และงบเพิ่มเติมเพื่อดูแลกลุ่มเฉพาะ 52,000 ล้านบาท งบกลางเพิ่มเติมเพื่อให้บริการ 30 บาทรักษาทุกที่ 5,900 ล้านบาท ผลการเข้าถึงบริการตามสิทธิประโยชน์ดังนี้ ประชาชนรับบริการผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน บริการแพทย์แผนไทย ฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ บริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคอาทิเช่น หญิงตั้งครรภ์ได้รับการฝากครรภ์ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ คัดกรองมะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ คัดกรองไวรัสตับอักเสบ B และ C และตรวจ HIV ด้วยตนเองเป็นต้น ผลการเข้าถึงการบริการตามสิทธิประโยชน์เฉพาะกลุ่ม เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนี้ ผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์ได้รับยาต้านไวรัสและกลุ่มเสี่ยงได้รับบริการป้องกันการติดเชื้อ HIV ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังได้รับการบำบัดทดแทนไต ผู้มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียง ทุกกลุ่มอายุทุกสิทธิ์ได้รับการดูแล การมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น เพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค ฟื้นฟูสมรรถภาพ ให้บริการปฐมภูมิเชิงรุก ผลลัพธ์จากการให้บริการสุขภาพพบว่าผู้ติดเชื้อ HIV และผู้ป่วยเอดส์สามารถกดปริมาณไวรัสลงได้ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถควบคุมระดับน้ำตาลได้ และผู้ป่วยความดันโลหิตสูงสามารถควบคุมความดันได้สปสช.เปิดช่องทางการคุ้มครองสิทธิ์ให้ประชาชนและผู้ให้บริการผ่านสายด่วนสปสช. 1330 ทางออนไลน์หรือติดต่อด้วยตนเอง ให้บริการเชิงรุกโทรหาประชาชนให้เข้าถึงสิทธิการตรวจคัดกรอง บริการ 30 บาทรักษาทุกที่ในพื้นที่นำร่อง 46 จังหวัด และขยายจนครอบคลุมทั่วประเทศวันที่ 1 มกราคม 2568 เพิ่มความเข้มแข็งระบบบริการปฐมภูมิ ขยายหน่วยบริการนวัตกรรมและบริการสุขภาพรูปแบบใหม่ ให้ประชาชนได้รับบริการที่สะดวกรวดเร็ว ในปี 2567 ประชาชนได้รับบริการโดยรับบริการนอกหน่วยบริการประจำและหน่วยบริการนวัตกรรม ได้แก่ร้านยาคุณภาพ คลินิกการพยาบาล คลินิกเวชกรรม คลินิกทันตกรรม คลินิกแพทย์แผนไทย คลินิกกายภาพบำบัด คลินิกเทคนิคการแพทย์ และบริการแพทย์ทางไกล เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน ลดภาระของผู้ให้บริการ ผลสำเร็จจาก 30 บาทรักษาทุกที่ ส่งผลให้การรอคอยเพื่อรับบริการในหน่วยนวัตกรรม เฉลี่ยไม่เกิน 30 นาที ลดระยะเวลาตั้งแต่ทำบัตรจนถึงรับยาเหลือเพียง 56 นาที ลดค่าใช้จ่ายในการมารับบริการเฉลี่ย 160 บาทต่อครั้ง ลดการขาดงานของผู้ป่วยและญาติ โดยรับบริการนอกเวลาได้ที่หน่วยนวัตกรรม
ไม่รู้จะขอบคุณใครเป็นของขวัญสำหรับหลานดีใจมากดีใจที่ทำให้หลานมีชีวิตใหม่ขึ้นมา
ถ้ามีตรงนี้แล้วเราไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลถ้าเราไม่เป็นอะไรเยอะเข้ามาได้
ดีใจมากๆค่ะ ใช้สิทธิ์ 30 บาทรักษาทุกที่เป็นบริการที่ดีมากค่ะ อยากให้มีแบบนี้ต่อไป
สิทธิ์ของสปสช.ค่อนข้างดีมาก ประหยัดเวลา ประหยัดเงิน ลดความเครียดให้กับแต่ละคนได้ด้วย
ระบบหลักประกันสุขภาพของไทยได้รับการกล่าวถึงและยกย่องในเวทีระหว่างประเทศ ได้แก่การประชุมองค์การอนามัยโลกภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แลกเปลี่ยนบทเรียนของประเทศไทยในการยกระดับบริการปฐมภูมิ ภายใต้ 30 บาทรักษาทุกที่ สัตยา นาเดลล่า CEO Microsoft ยกย่องสปสช.ในการพัฒนา AI ขยายการเข้าถึงบริการสุขภาพ สปสช.ได้รับรางวัลการยอมรับด้านนวัตกรรมจากสมาคมประกันสังคมอาเซียนในการสนับสนุนนวัตกรรมในประเทศ การเพิ่มสิทธิประโยชน์หลากหลายรายการในปี 2567 เช่นคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเมมโมแกรม รักษาโรคหยุดหายใจขณะหลับ ผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์รักษาผู้ป่วยมะเร็งเป็นต้น เพิ่มสิทธิประโยชน์ในปี 2568 เช่นรักษาภาวะมีบุตรยาก บริการสุขภาพกลุ่มคนข้ามเพศ ศูนย์ให้คำปรึกษาทางจิตเวช เป็นต้น จากสถานการณ์ของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีผลต่อพฤติกรรมด้านสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเล็งเห็นความสำคัญ นำไปสู่การปรับกลไกการจ่ายที่เหมาะสม การเบิกจ่ายชดเชยที่สะดวกรวดเร็ว กระตุ้นการให้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค เพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการเพิ่มขึ้น และการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ ให้สามารถดูแลสุขภาพของตนเองคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและสปสช.
ขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุของค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยบริการทุกสังกัด ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ช่วยผลักดันหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าให้มีความยั่งยืน เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีอย่างทั่วหน้าต่อไป